คุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคำว่า so กับ such มีความหมายว่า มาก แต่วิธีการใช้ไม่เหมือนกัน วันนี้โรซี่จะมาสอนวิธีการใช้สองคำนี้ให้ถูกต้อง เรามาเริ่มกันเลยค่ะวู้ฮู้เราจะเริ่มด้วยคำว่า so so คำว่า so เราสามารถใช้ตามด้วย adjective คำคุณศัพท์ so hungry, so thirsty, so cold, so hot แล้วเราจะใช้โครงสร้างว่าประธาน ตามด้วย verb to be ตามด้วย so แล้วตามด้วย adjective หรือคำคุณศัพท์ ด้วยอย่างเช่น He is so hungry. เขาหิวมาก It is so hot outside. ข้างนอกร้อนมาก ต่อไปเราสามารถใช้คำว่า so แล้วตามด้วย adverb คำกริยาวิเศษณ์ โครงสร้างคือประธาน แล้วตามด้วย verb คำกริยา แล้วตามด้วย so แล้วตามด้วย adverb โรซี่จะยกตัวอย่างให้ดู He speaks so loudly. เขาพูดเสียงดังมาก They run so quickly. พวกเขาวิ่งเร็วมาก ต่อไปเราจะพูดถึงคำว่า such คำว่า such เราไม่สามารถใช้กับ adjective หรือ adverb ได้ แต่เราสามารถใช้กับ noun หรือ adjective ตามด้วย noun โครงสร้างแรกคือประธาน ตามด้วย verb to be ตามด้วย such แล้วตามด้วย a หรือ an แล้วตามด้วย adjective แล้วตามด้วยคำนามโรซี่จะยกตัวอย่างให้ดู It is such a hot day today. It is such a hot day today. ซึ่งแปลว่า วันนี้เป็นวันที่ร้อนมาก หรือง่ายๆ วันนี้ร้อนมาก ตัวอย่างที่สอง He is such a kind man. He is such a kind man. แปลว่า เขาเป็นผู้ชายที่ใจดีมาก หรือง่ายๆ เขาใจดีมาก คุณผู้ชมน่าจะสังเกตได้ว่าคำว่า such ถ้าเราใช้กับ adjective มันต้องตามด้วยคำนามตลอดเวลา ต่อไปเราสามารถใช้คำว่า such แล้วตามด้วยคำนาม ไม่ต้องมี adjective ไม่ต้องมีคำคุณศัพท์ที่จะขยายคำนาม โครงสร้างคือ such a ตามด้วยคำนาม ตัวอย่างเช่น The presentation was such a success. The presentation was such a success. ในประโยคนี้คำว่า success เป็นคำนาม such a success such a หรือ an ตามด้วยคำนาม ซึ่งแปลว่าการนำเสนอประสบความสำเร็จมาก ตัวอย่างที่สอง I've never seen such a mess before. I've never seen such a mess before. ฉันไม่เคยเห็นอะไรที่รกขนาดนี้มาก่อน ในประโยคนี้คำว่า mess เป็นคำนาม Such a mess. Such a mess. เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม วันนี้โรซี่มี 2 ประโยค และโรซี่อยากให้คุณผู้ชมลองเติมคำตอบลงในช่องว่าง ตอบด้วย so หรือ such ประโยคแรกคือ It is a beautiful day. It is a beautiful day. ประโยคที่สอง Learning English with Rosie is fun. Learning English with Rosie is fun. พิมพ์คำตอบมาที่ใต้คลิปนี้ แล้วถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครูโรซี่ British English ทางช่องทาง Facebook และก็ YouTube ด้วย And if you're watching from YouTube, don't forget to subscribe and to turn on the notifications. สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.